สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดมวยกันเช่นเคยนะครับ ก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่องหมัดเด็ดสังเวียนมวยโลก คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็มาเอ่อ ก็มีข่าวในวงการมวยโลกมาอัปเดตให้ได้ฟังกันเช่นเคย แต่ก่อนที่จะพูดถึงข่าวในวงการมวยโลกนะครับ ก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีของเรากันด้วยนั่นก็คือ แอท ยี่สิบสี่ พี วาย ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็เริ่มกันที่ข่าวของฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาเนาะอย่างที่ทราบกันดีว่ามีข่าวออกมาระบุค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะว่าเอสตราดาเนี่ยจะขึ้นชกตัดเชือกกับทางด้านเทนชินนาซึกาวะที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สิบ เมษายนนี้ที่โตเกียวเนาะก็เอสตราดาก็ให้สัมภาษณ์ล่าล่าสุดว่าเป้าหมายของเจ้าตัวเนี่ยก็คือตั้งเป้าหมายว่าจะน็อก ทางด้านเทนชินให้ได้คาถิ่นประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวเพื่อที่ว่าจะต้องไม่ไม่ต้องมีการตัดสินกันถึงคะแนนแล้วก็จะเป็นข้อกังขาแล้วตัวเองก็อาจจะแพ้ด้วย ซึ่ง เจ้าตัวเนี่ยก็ตั้งเป้าไว้ว่าการชกครั้งนี้จะเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายเลยก็ว่าได้เพื่อที่ว่าจะ ต้องการเป็นแชมป์โลกสามรุ่นหากว่าไฟนี้ไม่สามารถทำได้สำเร็จก็พร้อมจะแขวนนวมกันเลยทีเดียวโดยผู้ชนะในคู่นี้อย่างที่ทราบกันก็จะได้ชิงแชมป์โลกไฟบังคับต่อไประหว่าง ผู้ชนะระหว่างทางด้านทาคุมะอิโนเอะที่ที่จะต้องป้องกันแชมป์โลกกับทางด้านคาซุโตะอิโอกะต่อทันทีครับ แล้วก็ต่อกันที่ข่าวของคู่มวยที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะเพิ่มเติมก็ตอนแรกเนี่ยก็มีคู่ของโดแนแล้วก็แอนโทนีโอลาสกัวกาแต่ว่าล่าสุดเนี่ยรายการนัดที่วันที่ สิบห้า มีนาคม จัดโดยไทเก้นโปรโมชั่นเนี่ยมีคู่มวยเพิ่มเติม อีกสองคู่นะดังต่อไปนี้แล้วก็อาจจะมีคู่อื่นเพิ่มมาอีกด้วยก็คู่ที่มีการประกาศก่อนหน้านี้ก็คือคู่ของโนริโตโดแนกับทางด้านริวกุมาสึดะก็จะชิงแชมป์เฉพาะกาลเนาะในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ แล้วก็มีคู่ของแอนโทนีโอลาสกัวกาจะป้องกันแชมป์โลกในรุ่นหนึ่งร้อยสองปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ กับทางด้านจูกิยะอิมุระแล้วก็ล่าสุดก็มีเพิ่มคู่ของริวเซมัตสึโมโตะก็จะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกกับทางด้านยูนิทากาดะ ชิงแชมป์โลกในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ แล้วก็ในรายการนัดนี้ก็จะมีคู่ของโชกิชิอิวาตะอดีตแชมป์โลกในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ จะขึ้นชกในรายการนี้ด้วยแต่ว่ายังไม่ระบุว่าคู่ชกจะเป็นใครอะไรยังไงครับ แล้วก็ต่อกันที่รายการที่กำลังจะจัดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนาะก็ เป็นรายการของเป็นรายการของมวยในไทยนี่แหละเออก็เป็นรายการของศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลกก็คู่เอกนำรายการเนี่ยจะ เป็นคู่ของก้องฟ้า ซี พี เอฟ จะขึ้นชก ชิงแชมป์ เอ บี เอฟ ในรุ่นแบนตัมเวทหรือว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์กำหนด สิบ ยกเนาะชกเป็นคู่เอกกับนักชกฟิลิปปินส์ชื่อเรมาร์คอาลิคาบา ส่วนคู่อื่นในรายการนี้จะเป็นคู่ของกิติเดชฮิรัญยสุขเจอกับนักชกไทยด้วยกันเอง ก็เป็นวินสยามสิทธิ์ชาญสิงห์ ชิงแชมป์ เอ บี เอฟ ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ กำหนด สิบ ยก แล้วก็มีคู่ของกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะก็น่าจะหายเจ็บแล้วแหละ ก็จะอุ่นเครื่องสากลพิเศษ หก ยกพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์เจอกับทางด้านสายนาทีพรชิมพรี แล้วก็มีคู่ของเพชร ซี พี เอฟ จะชก สากลพิเศษ หก ยก พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์กับทางด้าน ร็อกโคจิโรลามีนักชกอิตาลีนะเออก็เอานักชกต่างชาติมาชกด้วย ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หรือว่าก็คือวันนี้ ยี่สิบเจ็ด แล้วใช่ไหมก็คือวันพรุ่งนี้เนาะวันพุธครับ